สวัสดีครับ พบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมา ทำคลิปท่องเที่ยวริมรางนะครับ ซึ่งห่างหายกันมานานนะครับ คลิปท่องเที่ยวริมรางนะครับ สำหรับคลิปท่องเที่ยวริมรางวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมชายหาดหัวหินนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ก่อนที่ จะใกล้ช่วงพลบค่ำนะครับ ก็ วันที่ผมถ่ายทำเนี่ยก็เป็นวัน ตรงกับ วันมาฆบูชา ที่ผ่านมานะครับ 15 ค่ำ เดือน 3 นะฮะ ก็ถ้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามชมนะครับ ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพลาดสมัยก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ก็ มา เยี่ยมชมนะครับชายหาด หัวหินยามเย็นนะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะนั่งรถไฟ มาลง ที่สถานีหัวหินนะครับ ก็ สถานีหัวหินนะครับก็ ห่างจาก ชายหาดทะเลหัวหินนะครับ 850 เมตรนะครับ ก็ เชิญเพื่อนๆชมคลิปได้เลยนะครับ ครับก็ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพระอาสันไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออธิบายคลิปสิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ